อันเพลงไทยใช่จะไร้ในคุณค่า หรือด้อยกว่าเขาอื่นนั้นหาไม่ เพลงของเราก็เสนาะเพราะจับใจ ทั้งยังเป็นสมบัติไทย สืบเนื่องมา
คุณมีแฟนช่างคุณผมไม่วุ่นไม่เกี่ยว ถึงผมตัวคนเดียวผมไม่เกี่ยวกับคุณ คุณมีแฟนช่างคุณผมไม่วุ่นไม่เกี่ยว ถึงผมตัวคนเดียวผมไม่เกี่ยวกับคุณ คุณเอาตาจ้องมาผมก็เอาตาจ้อง คุณเอาตาจ้องมองผมก็จ้องมองตา คุณเอาตาจ้องตาผมก็เอาตาจ้อง คุณเอาตาจ้องมองผมก็จ้องมองคุณ
Made in Thailand แดนดินไทยเราเก็บกันจนเก่าเรามีแต่ของดีๆมาตั้งแต่ก่อนสุโขทัยมาลพบุรีอยุธยาธนบุรียุคสมัยนี้เป็นกทม เมืองที่คนตกทอ
ไม่เอา อย่าไปว่าเขานะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้ฟังนะคะที่ติดตามเพจท่าชนะนิวนะคะเรามีสาระน่ารู้มากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นคลิปละวันวันละคลิปหรือจะเป็นเพลงเก่าเล่าอดีตนะคะทุกวันหยุดเราก็จะถ้าพอมีเวลาว่างอะนะคะก็จะมาเล่านะคะเรื่องราวของบทเพลงนะคะ ว่าในอดีตนั้นบทเพลงไม่ว่าจะเป็นเพลงลูกทุ่งวิวัฒนาการของเพลงลูกทุ่งที่เคยเล่ากันมาแล้วอะนะคะหรือว่าจะเป็น เพลงที่ประกอบภาพยนตร์นะคะเพลงลูกทุ่งก็สร้างชื่อเสียงโด่งดังมากมายนะคะวันนี้เพลงเก่าเล่าอดีตดำเนินรายการโดยดีเจซันนี่นะคะเราจะมาเปิดไทม์ไลน์สิบจุดเปลี่ยนอุตสาหกรรมเพลงไทยมากกว่า สี่สิบห้า ปีนะคะเราจะมาวิเคราะห์ผ่านเพลงศิลปินดังแต่ละยุคซึ่งไม่ใช่แค่ข่าวสารที่ทำให้คนได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคมเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม ขณะเดียวกันนะคะ เพลงยังเป็นตัวแทนที่จะบอกความเปลี่ยนแปลงในแต่ละยุคสมัยด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการสะท้อนสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมไทย การเปลี่ยนผ่านยุคสมัยของอุตสาหกรรมเพลง ตลอดระยะเวลากว่า สี่สิบ ปีนะคะ ที่ผ่านมา อุตสาหกรรมเพลงไทยก็เจอกับคลื่น มากมายเลยมาโดยตลอดเลยนะคะ นับตั้งแต่ยุคอนาล็อกมาจนถึงยุคดิจิตอล อาจจะกล่าวได้ว่าเป็นธุรกิจที่มีพลวัตการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างสูงทีเดียว เพราะฉะนั้นแต่ละครั้งนะคะที่เกิด ภาวะของ turning point สำคัญสำคัญแล้วเราก็ล้วนแล้วแต่นำมาซึ่งการปรับเปลี่ยนของโมเดลธุรกิจเพลง เราตามมาดูนะคะว่าไอ้ไทม์ไลน์กว่า สี่ ทศวรรษ อุตสาหกรรมเพลงไทยเนี่ยมันมีทั้งหมด สิบ เพลงไทยนะคะที่เปลี่ยนอุตสาหกรรมเพลงไทยไปตลอดกาล นะคะ น่าสนใจแล้วใช่ไหมคะท่านผู้ชมและก็ท่านผู้ฟังติดตามนะคะ เราจะมีเรื่องเล่าอยากจะพบปะพูดคุยกับท่านผู้ชมนะคะ เวลาที่เราพูดถึงธุรกิจเพลงเนี่ย ถ้าศึกษาประวัติศาสตร์เพลงไทยร่วมสมัย เราจะพบว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีนวัตกรรมเกิดขึ้น แล้วก็จะมีไดนามิกตลอดเวลาเลย เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะมองไปอนาคตเรามาดูกันก่อนนะคะว่าวงการเพลงไทยในอดีตเนี่ยเขาได้เปลี่ยนโมเดลธุรกิจเป็นแบบไหน รวมถึงเพลงไทยที่ไม่ได้เริ่มต้นจากการเป็นธุรกิจ แต่ก็มีการเปลี่ยนผ่านเป็นธุรกิจได้อย่างไร ผ่าน สิบ บทเพลงนี้นะคะ มันจะสะท้อนยุคสมัยการเปลี่ยนแปลงได้ชัดเจนที่สุดเลยนะคะ สิบ จุดเปลี่ยนอุตสาหกรรมเพลงไทยที่สะท้อนผ่าน สิบ บทเพลง สิบ ศิลปินที่ว่านี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไป ดูกันค่ะ
คุณมีแฟนช่างคุณผมไม่วุ่นไม่เกี่ยว ถึงผมตัวคนเดียวผมไม่เกี่ยวกับคุณ คุณมีแฟนช่างคุณผมไม่วุ่นไม่เกี่ยว ถึงผมตัวคนเดียวผมไม่เกี่ยวกับคุณ
จุดเปลี่ยนที่หนึ่งเลยนะคะ ถ้าใครย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า โอ้โห เก่ามากเลยนะคะเนี่ย เมื่ออุตสาหกรรมเพลงไทยเริ่มทำเพลงให้มันเป็นธุรกิจ เพลงที่เกิดขึ้นก็คือใครเป็นสาวกของวง The Impossible นั่นคือเพลงผมไม่วุ่น การเกิดขึ้นของวง The Impossible เป็นศิลปินเพลงสตริงไทยวงแรกๆเลย ที่มีรูปแบบคล้ายศิลปินต่างประเทศ เป็นวงดนตรีที่มีเครื่องดนตรีประเภทต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น sound เพลง การแต่งกายที่สร้างกระแสแฟชั่นฮิตในยุคนั้น และที่สำคัญนะคะท่านผู้ชม เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้วงการเพลงไทยเนี่ยก้าวเข้าสู่ยุคการเป็นธุรกิจเพลง มันเริ่มจากของวง The Impossible The Impossible เป็นวงดนตรีแรกๆที่มีรูปแบบคล้ายศิลปินต่างประเทศ เพราะว่าเขามีการทัวร์ต่างๆ ฟอร์มวงรูปแบบเป็นวงดนตรีที่แท้จริง มีทั้งกีตาร์ มีกลอง เข้าใจการบันทึกเพลง การปล่อยเพลงฮิต แล้วก็มีเพลงที่สร้างชื่อให้กับวงผ่านทางมีเดีย นอกเหนือจากการแสดงสด sound ของวงดนตรี The Impossible เนี่ยมันจะทันสมัยมากเลยในยุคนั้น ไม่รู้ใครเกิดทันบ้างอะนะคะ แต่น่าจะทันนะ คนรุ่นอายุ สามสิบ สี่สิบ นี่น่าจะทันกับวงนี้อะนะคะ เอ่อ sound ของดนตรีวง Impossible เนี่ยเขาบอกว่าฉีกกับดนตรีอื่นๆที่เกิดขึ้นโดยสิ้นเชิง การทำเพลงไม่ว่าจะเป็นการ format ตรงไปตรงมา มีท่อนฮุกท่อนแยก สามถึงสี่ นาทีจบ ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยเขามองว่ามันเหมาะกับวิทยุมากๆเลย แล้วหนำซ้ำนะคะท่านผู้ชมประกอบกับหน้าตาและก็แต่งตัวของสมาชิกเนี่ยเขาเรียกว่าลุคอะนะคะ ทำให้คนมองว่าเป็นเพลงของ The Impossible เนี่ยมันเป็นความบันเทิงที่เสพได้ง่าย
ยี่สิบสีดา อย่ามาเกี่ยว ไม่แลเลี้ยวมอง
สื่อวิทยุในสมัยก่อนนั้นน่ะนะคะ มันจะแยกเป็นสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม ก็จะเปิดแต่เพลงลูกกรุงเป็นหลักเลย แล้วก็สถานีวิทยุ เอ เอ็ม เปิดเพลงลูกทุ่งเป็นหลักเหมือนกัน ทีนี้การเกิดขึ้นของวง The Impossible เนี่ยเป็นวงสตริงยุคแรกๆ จากเมื่อก่อนในประเทศไทยมีวงดนตรีสุนทราภรณ์ นี่เกิดกับวงดนตรีสุนทราภรณ์เลยนะคะ แล้วก็เพลงสากลนะคะ ด้วยจังหวะของเพลง มีเพลงที่ถูกนำเสนอในภาพยนตร์มากมาย แล้วก็แฟชั่นการแต่งตัวมันก็มีผลต่อแฟชั่นของคนในยุคนั้นเหมือนกัน มันก็เลยส่งผลในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ให้คนรู้จักได้อย่างรวดเร็ว นะคะ ถ้าใครจำได้เพลง The Impossible เนี่ยจะมีเพลงเพราะๆหลายเพลงทีเดียว หลังจากนั้นจาก The Impossible ผ่านไป สิบห้า ปี ก็ได้เกิดปรากฏการณ์ใหม่วงการเพลงไทยนั่นคือการเกิดขึ้นของอัลบั้ม Made in Thailand ของคาราบาว
Made in Thailand แดนดินไทยเราเก็บกันจนเก่าเรามีแต่ของดีๆมาตั้งแต่ก่อนสุโขทัยมาลพบุรีอยุธยาธนบุรียุคสมัยนี้เป็นกทม เมืองที่คนตกทอ
ไม่เอา อย่าไปว่าเขานะ
จุดเปลี่ยนที่สองนะคะท่านผู้ชม เมื่อเพลงไทยสมัยใหม่ขยายสู่ทั่วประเทศพร้อมจุดเริ่มต้นตำนานล้านตลับ Made in Thailand อัลบั้มชุดที่ห้าของวงคาราบาวในช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด สร้างสถิติยอดขาย สาม ล้านตลับ เพลง Made in Thailand เป็นช่วงที่รัฐบาลส่งเสริมวัฒนธรรมไทย แล้วก็เพลงนี้ก็ถูกเปิดในสถานีวิทยุทั้ง เอฟ เอ็ม และ เอ เอ็ม บวกกับเนื้อหาโดนใจคนไทยเลยกลายเป็นการผสมผสานที่ลงตัว คาราบาวในสมัยนั้นน่ะนะคะก็ถือว่าเป็นศิลปินไทยวงแรกๆที่ใช้เครื่องดนตรีต่างประเทศ แต่ทำเพลงออกมาทั้งซาวแล้วก็เนื้อหามีความเป็นไทยเป็นไทยทำให้คนไทยรู้สึกใกล้ชิดจับต้องได้ทำให้อัลบั้มแรกๆที่ทำให้คนฟังเนี่ยอยากได้ทั้งอัลบั้มเลย แล้วการทำอัลบั้มนี้ก็มีการขายสปอนเซอร์ต่างๆที่ผูกกับสินค้ามากขึ้น อัลบั้ม Made in Thailand ทำให้ธุรกิจเพลงในไทยเนี่ยได้เรียนรู้ว่าการทำเพลงที่ connect กับคนไทยเนี่ยผ่านเนื้อหาไทยมีความเป็นไทยทำให้โดนใจกลุ่มผู้ฟังได้อย่างแท้จริงเขาเจาะตลาดได้ถูกนะคะท่านผู้ชม คาราบาวเป็นวงดนตรีแรกๆที่ไปทั่วประเทศ ขยายตลาดไปไกลมากกว่าตลาดในกรุงเทพกระจายไปยังต่างจังหวัดและก็ภูมิภาค ทำไมคาราบาวเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด กับคาราบาวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เขาจึงกลายเป็นตำนานที่ยืนยงคงกระพันได้ยาวนานขนาดนี้ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ในวงคาราบาวที่เกิดขึ้นในยุคแรก ผู้ผลิตเขาไม่แน่ใจอะนะคะว่าผู้บริโภคหรือว่าผู้ซื้อเนี่ยมันจะมีจริงหรือเปล่า เขาไม่กล้าลงทุน หรือลงทุนไปแล้ว มันจะไม่ประสบความสำเร็จก็มี แต่เพลงนี้เป็นเพลงแรกๆที่ทำให้ผู้ประกอบการธุรกิจเพลงเริ่มเห็นคนซื้อ และก็ยอดจำหน่ายไม่ใช่แค่ล้านตลับ แต่เป็น สาม ล้านตลับนั่นเอง นะคะ เพลง Made in Thailand มีเพลงเพราะๆหลายเพลงทีเดียว โอ้โห เมื่อก่อนนี้เขาเป็นยุคเทปคาสเซ็ตนะนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันแล้วกันเนาะว่าเทปยุคคาสเซ็ตนั้นเนี่ยเขาผลิตหรือว่าอะไรอย่างไรนะคะ แต่วันนี้เรามาถึงจุดเปลี่ยนที่สอง นะคะ ช่วงหน้าหรือว่าสัปดาห์หน้านะคะ เรามาฟังเรื่องจุดเปลี่ยนที่สาม มันจะเข้าไปสู่ยุคของแกรมมี่ อาร์ เอส คีตา ครองตลาดธุรกิจเพลงไทย สมปองน้องสมชาย ถ้าใครจำได้ หลังจากผ่านปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด แล้วก็ไปปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ติดตามช่วงหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดตามนะคะ รายการเพลงเก่าเล่าอดีต เรานำเพลง ดีๆ หรือว่าเรานำวิวัฒนาการของในวงการเพลงในวงการบันเทิงแบบนี้มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ในช่วงของ วันหยุดที่สบายๆ ทุกคนก็ได้พักผ่อนกันนะคะ มาร่วมย้อนรำลึกนะ ก็บอกคนสูงวัยจะนึกถึงอดีต แต่อดีตก็มีสิ่งที่มีค่า มันเป็นสิ่งที่ควรจดจำนะคะ วันนี้ขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดตามนะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้านะ ช่วงเสาร์อาทิตย์นะ ว่างๆแบบนี้ล่ะ เราจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ กับเพลงเก่าเล่าอดีต ดำเนินรายการโดย ดีเจซันนี่ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ